หากชาวนาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพตนเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตั้นปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งปะกันได้กู้วันติด สิบเอ็ดนาฬิกาเอ่อ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเที่ยงเกินจนแผ่วบ่ายโมงโดยประมาณนะเจ้าทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ Youtube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ตำบลรายการนะเจ้าตอนนี้เราไปพบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่อู้คุยกันเรื่องของการเกษตรกันดีกว่าหันว่าวันนี้มาอู้คุยกันเรื่องของทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะการแก้ปัญหาพืชนะจ๊ะเมื่อได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นหรือว่าเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเอาไปขอความรู้กับท่านผอ.กันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์เจ้า
ครับ สวัสดีครับคุณสังเทียนแล้วก็สวัสดี ผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้าผอ.เจ้าเชิญเจ้าวันนี้
ครับ วันนี้นี่ก็ เราก็จะมาอู้กันเรื่องของ ฤดูหนาว แล้วก็ ผลกระทบจากอากาศหนาวเนี่ยเป็นระยะระยะเนาะ อากาศหนาวนี่ก็ไปเดี๋ยวนี้คือว่า โดยปกติเนี่ยสิบห้าจนถึง สาวองศาเนี่ยก็คือกำลังสบายสบายเนาะ
เจ้า
ทีนี้ก็หมายถึงพืชผักโดยทั่วไปเนี่ยก็หน้าหน้าหนาว หมู่เฮาก็ หลาย หลายคนหมายถึงว่าหลายครอบครัว เฮาไปตาม รอบนอกหรือว่าไปตามเอ่อพี่น้องชาวบ้านหมู่เฮาเนี่ย เปิ้นก็จะปลูก ปลูกผัก ปลูกไม้ปลูกผักกินนะ
<laughs> เจ้าผักสวนครัว
กันนักนะ นักนะครับสังเกต
เจ้า
แล้วก็ปลูกเป็นในครัวเรือนก็มีนะ
เจ้า
ปลูกใน เอ่อเปิ้นฮ้องว่าเป็นแปลงใหญ่ๆก็มีนะ
อืม
ถ้าเราไปทางแม่แฝกมาเนี่ยช่วงนี้ก็จะมี เอ่อเปิ้นฮ้องว่า มันฝรั่งเนาะ
เจ้ามันอลู
เออมันรู
เจ้ามันฝรั่ง
แล้วก็ผักกาดจ้อนเนาะ
เจ้า
แล้วก็ พริกบะเขือ เอ่อ พริกบะเขือ แล้วก็บรอกโคลีกะหล่ำปีกะหล่ำดอกโอ้ช่วงนี้กำลังเริ่มงามนะ
<laughs> เจ้า
ผัก ขี้หูดเนี่ยบ้านเฮาเฮาผักขี้หูดเนาะ
ผักขี้หูดนะเจ้า
เออภาษากลางนี่ก็ผักกาดจ้อนผักกาดเขียวอะไรยังก็ หลากหลายบะคงบะเขือ
เจ้า
ที่นี่ก็ทำส่วนนึงก็คือว่า ร้านที่เป็นพับเพาะ เป็นว่าเพาะกล้าผักเนาะ
เจ้า
ตังไม่โจ้นี่ก็โอ้เฟื่องฟูเลยมีหลายร้านเนาะ ทีนี้ก็หมายถึงว่าเอ่อตังพี่น้องครอบครัวมกเพิ่นก็เพาะไว้เนาะ
<laughs> เจ้า
ตามบ้านตามจองนะทีนี้ก็ เป็นพริกกับมะเขือคือช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เหมาะสมอ่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นสบาย รวมถึงเอ่อตั้งกระเทียมพ่องที่เพิ่นปลูกกันนะเนาะ ทีนี้ อากาศหนาวเนี่ยมันก็จะมา มาลงเป็นช่วงเป็นช่วงที่ว่า เป็นสี่พ่องหกองศาที่มันลดลงไปกว่าเดิมเลยนะ มันก็จะเหลือเท่าไหร่เซนเทียนที่หนาวสุดแล้ววันนั้นเท่าไหร่สิบเอ็ดหรือว่าสิบ
วันนั้นน่ะกะสิบองศาตั้งลุ่มนะเจ้าเจ้า
สิบองศาเนาะ ถ้าสิบห้ายังพอสบายอยู่เนาะ
ยังพอทนได้อยู่เจ้า
ถ้าสิบขึ้นมาเนี่ยก็โอ้แล้วสั่นกรอบๆเลย
โอ้สั่นกอบๆละเจ้า
แล้วทีนี้
อืม
สิ่งที่เราเอ่อพี่น้อง เจ้าให้เจ้าสวนเราก็คือว่า เราก็จะต้อง เอ่อในเรื่องของเวลาเราสังเกตดู ดินนะครับ ดินเนี่ยหมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะแก้ ปัญหาที่เราไว้ปลูกพืชผักนี่นะ อันแรกก็คือเรื่องของดินนะ ดินนี่คือเราก็ต้อง ขุดเนาะหรือว่าไถมันครับ
เจ้า
ไถเตรียมให้มันเนี่ยช่วงนี้ดินก็จะโอ้ไม่ใช่ให้มันดีนะนักเรียนแข็งปกเลยนะ
<laughs>
แล้วก็ ถ้าเราจะต้องมีน้ำ น้ำนี่อาจจะเป็นน้ำบาดาลน้ำเหมืองน้ำตักหดแล้วแต่ประปาแล้วแต่ว่าบาดาลแล้วแต่ว่าที่พี่น้องมีเนี่ย ถ้าสมมติเราขุดดินเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เอ่อที่ดินมันโปร่ง ดินมันโปร่งเสร็จเนี่ยก็ใส่ถ้ามีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยหมักถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยคอกนี่ต้องปุ๋ยคอกเก่าเลยเนาะ ใหม่แต่กับไข่ตานะ
<laughs> เจ้า
แล้วก็
คือมันย่อยสลายแต่แต่ก่อนเนี่ยเนาะ
เออมันย่อยสลาย
เจ้า
แล้วก็ใบไม้ก็ได้ใบสำฉาเนี่ย
อือฮึ
โอ้ใบสำฉาเนี่ยตึงไม่ค่อยเป็นอย่างแต่ใบอื่นนี่มันแน่ใจ ใบสำฉาเนี่ยเวลาใส่ไป ในแปลงแล้วก็ใส่ขี้หมูขี้ไก่เก่านะ ใส่น้อย ทีนี้ขุดดินไป แล้วก็ เอ่อปะน้องเองก็ จะหว่านผักกาดก็ได้เอาเบี้ยบะเขือใส่ได้เบี้ย บะเขือส้มบะเขือธรรมดา เบี้ยพริก ปลูกไปปลูกไปเสร็จเนี่ย หรือว่าเขาป้อม ต้นหอมนี่ก็ ปลูกแล้วก็ เอาฟางคลุมเนี่ยเนาะ
เจ้า
เรียกว่าฟางคลุมเนี่ยมันจะได้บรรลุ
เอาเฟืองคลุมเหียหน่อย
เอาเฟืองคลุมเนี่ย
บ้านเฮาว่าเฮาเอาเอาเฟืองมาลบหน่อยเอี่ยเจ้า
เออเฟืองมาลบหน่อย
<laughs> เปิ้นปลูกหอมเตรียมปลูกผักปลูกหยังเอี่ยเจ้าช่วงหน้าหนาว
แล้วก็ แม่น
เจ้า
แล้วก็หดน้ำหน่อยทีนี้เนาะ
แม่นเจ้า
หดน้ำเมื่อจุ่มนะ จุ่มแล้วก็ แล้วก็มันก็จะไอ้ป้าน้อย ผักที่เขาปลูกมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีถ้ามีเฟืองก็เอาใบไม้ก็ได้นะเสีย
อืมเจ้า
ใบไม้ที่เป็นใบใบใหญ่นี่นะ
เจ้า
ใบปาล์มใบ ยังก็ได้ถ้ามีใบบะนุนยังก็แล้วแต่ เอาคุมไว้ คุมไว้มันก็จะ ป้องกันความชื้นระเหยสร้างความอบอุ่นกับรากพืช ที่อยู่ในในแปลงปลูกเนาะ
เจ้า
เฮาก็ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินปลูกไว้ เอ่อตอนช่วงที่มันมีโรคระบาดเฮาก็ต้องไปออกไปซื้อละเฮาก็ ฮะ อยู่ข้างบ้านนะตู้เย็นข้างบ้านทางเทียนว่า
<laughs> เหมือนกรมส่งเสริมการเกษตรเปิ้นบอกนะเปิ้นแจกเมล็ดพันธุ์
แม่นแม่น อ่า
วันก่อนท่านเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ท่านเขมวานดวงจันทร์กับ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเนาะท่าน
ครับ
เข้มแข็งยุติธรรมดำรงท่านก็มามอบเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกรกันเนาะวันก่อนที่เปิ้นมาแอล
ครับ
ช่วงโควิด ระบาดเนี่ยตอนนั้นยังบ่ระบาดแต่เจ้าเปิ้นก็มาแอล ที่อันอย่างก็ I Love Flower Farm นะเจ้าส่วนดอกไม้ที่งามๆที่แม่ริมเจียงใหม่เฮาเนี่ยเจ้า แล้วเปิ้นก็ลวดแจกเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกรตัวแต่บางส่วนเปิ้นก็เอาไปตังเกษตรอำเภอใครใกล้ตังใดก็ไปเอาที่ห้างเนี่ยนะเจ้าที่ลงทะเบียนผ่านเปิ้นก็
ครับ
ถือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่เปิ้นได้รับผลกระทบจากการระบาดโรคโควิด สิบเก้า และประชาชนทั่วไปด้วย อย่างนั้นก็ได้มีคลังอาหารในบ้านไว้กินนะเจ้าท่านผอ.เจ้า
แม่นครับ
เจ้ามันมีเมล็ดพริกบะเขือ บะถั่วฟักยาวเนาะ มีถ้าเรามีพริกมีบะเขือมีบะถั่วมีผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเองนะ
ครับ
เฮาก็สามารถเอามาแยกกินได้อะเจ้าผอ.เจ้า
แม่นละ
คั่วบะเขือพ่องตำบะเขือเนี่ยตำบะเขือก็ไปเก็บผักด่วนหอมด่วนมากับเนาะ
ครับ
หอมด่วนเบิ่ก็ว่ากินแล้วมีสรรพคุณทางยาตัวเนี่ย มันก็เป็นจู้กันเนี่ยมันก็
แม่น
เป็นภูมิปัญญาที่ป้าอุ้ยแม่หม่อนเปิ้นเนี่ยกันมาเมินละ เพราะนั้นเราก็สามารถจะปฏิบัติตามได้ เหมือนกับเราแปลงอย่างก็ตู้เย็นข้างบ้านนั่นเนาะ <laughs> เจ้าก็คือแต่ก่อนมันจะมีต้อมหัว
ตู้เย็นข้างบ้าน
เปิ้นปลูกผักอะไว้กินเองอะป้าอุ้ยแม่หม่อนเฮาอะเจ้า
ครับ
มีความสุขเนาะผักหิมหัวอย่างเงี้ยเจ้า แต่ว่าแต่ว่าวันซืนเนี่ยมีการถ่ายทอดเสียงในเรื่องของพิธีลงนามความเข้าใจระหว่าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับกรมประมงกรมปศุสัตว์และก็กรม ส่งเสริมการเกษตรเนาะอธิบดีต่างๆเพิ่นก็มาลงนามกับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ท่านอลงกรณ์พลบุตรท่านก็เป็นประธานทางด้าน เอ ไอ ซี เนาะหรือว่าศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมเนี่ยเจ้าเปิ้นมีสถาบันการศึกษาทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเข้าร่วม โดยเนาะเป็นเป็น เป็นการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการและทุกภาคส่วนเนี่ยเจ้าเปิ้นอู้ขั้นกรรมเปิ้นว่าจะสร้างสวนเกษตรสวนหย่อมเกษตรที่อ่าในเมืองอะเจ้าโดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครเนาะที่ดอกเตอร์จงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านเป็นประธานของ
ครับ
เอ ไอ ซี ในส่วนกรุงเทพมหานครเปิ้นบอกว่าสวนหย่อมส้มตำอีล่ะ
อืม
อ่าสวนหย่อม อันต้มยำอย่าเจ้า
ครับ
อ่ะแสดงว่าสวนหย่อมนั้นจะมีเครื่องปรุงมันนี้อยู่เลยแม่นกะเจ้าผอ.เจ้า
แม่น
ส้มตำก็คือมีบุกเตศเนาะมีพริกแต่
มี มะเขือส้ม
มะเขือส้ม
แม่น
อะไรอย่างแหมผอ.ว่าบะทั่ว
ถั่วฝักยาว
อ่า
บะเขือ บะเขือเจ้าพระยา
เจ้า
อ่า
เนาะ
อันแม่นอ่ะเหลือเหลือก็มีห้าอย่างเดียวก็ใช้ได้ละ
แม่นละ <laughs> ส่วนยอมส้มตำอีหล่ะท่านอลงกรณ์พลบุตรท่านก็อู้ถึง
<laughs> เออส่วนนี่ส่วนยำส้มตำเนาะส่วนยำ
ส้ม
ส่วนยำ
อะไรนะต้มยำ
ไอ้หยัง ต้มยำนี่ก็จะมีหอมด่วนผักไฟ
อ่า เจ้า
เอ่อพริก กี้ฟ้าสมมุติเนาะ
เจ้ามีจักไคร้
จะไคร้
ข่า
ข่า
อันขมิ้นนะ
ขมิ้น เออ
อ่า
อะไรอย่างครับ กระชาย
<laughs> บะขูดมะนาว
<laughs> กระขูดมะนาว
<laughs> แสดงว่าต่อไปสวนหย่อมมันบ้านเฮาก็จะต้องเป็นสวนเยอะเนาะ อ่าหมายถึงว่าเก็บกับนี่ได้กินอาหารหนึ่งเมนูหนึ่งอาหารหนึ่งชนิดละเอียดเนาะเราจะต้มยำปลาต้มยำกุ้งต้มยำไก่
แสงเทียน แม่น แม่น นั่น
เจ้า
แล้วก็ยังมันนับอันนั้นเตอนะ เวลาจะแปลงน้ำพริกกะปิมันต้องมี
บ่
บะเขือขึ้น นะ
อ๋อ
บะเขือปู
มะเขือปู แม่นเจ้าเขาเปิ้นบอกว่าแม่ทองดีโพธิยองเปิ้นเป็นเป็นหมอเมืองเนาะ
อืม
เป็นประธานอะไรอย่างอะทางด้านศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่สระปีจังหวัดเชียงใหม่ไปฟังเปิ้นอู้ป้อแม่เปิ้นเป็นหมอเมืองเก่าเจ้าผอเจ้า
ครับ
แล้วเปิ้นบอกว่าบะเขือปูเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานน่ะ กินไปเตอะว่ะสมมติว่าเราตำน้ำพริกกะปิเนาะใส่อันบีบะเขือปูใส่ใส่บักแขว้งไปพ่องเนี่ยนะ
อืม นั่นนะ
กินเคี้ยวไปตุ๊บๆตับๆไปนะมันลดน้ำตาลในเลือดได้อ่ะเจ้า
อื ม
ตึงบักแขว้งตึงบะเขือปูอ่ะเจ้าว่า
อืม นั่นนะ
แก้ไอก็ได้
ครับ
ก็เป็นภูมิปัญญาเนาะปู่อุ้ยแม่มอนกินกันอย่างอี้มาเมินแล้วเจ้า ปาพออมาทำสวนต้มยำสวนสวนนั้นส้มตำเรียบร้อยละ
แม่น
เชิญต่อแล้วพอเจ้า
ก็ อย่างที่ เฮาอู้กันนะนอกจากอากาศเย็นเนี่ยเหมาะสมเหมาะสำหรับการปลูกพืชอาหารเนาะ แล้วก็อาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น สวนส้มตำสวนต้มยำ สวนผักสลัดพื้นบ้าน สวน เอ่อสมุนไพร อะไรอย่างต่างๆที่เรากินอาหารเป็นยา แล้วก็ เราได้อยู่บ้านยังมีความสุขเนาะ
เจ้า
แล้วก็ลดรายจ่าย ลดรายจ่ายนี่ มันอัตโนมัติก็คือว่ามันจะเพิ่มรายได้เนาะ
อืมเจ้า
มันก็เพิ่มรายได้
แม่นเจ้า
แล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าอีกก็ เป็นภูมิปัญญา ของบ้านเฮานะสมมติว่าเรามีที่ว่างอยู่นะเรามี มีดิน มีน้ำมีเศษวัสดุ ต่างๆเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ผักหรือมีก้าผักเนาะ
เจ้า
เขาก็แบบปลูกมาต้องหลายอ่ะบางที่เนี่ยบางบ้านน่ะเสียเดียน สักสองตารางเมตรนะหรือ ปลูกในกระถางอะผมปลูกผักกาดในกระถางนะห้ากระถางนะเสียเดียน
<laughs>
โอ้ยมันเลยได้ขึ้นฮะ
เจ้า
ขึ้นเป็นเป็นยุ่มใหญ่เลยเขาก็ พูดง่ายๆคือ มาออกมันน้อยๆมันเขาก็ เอากินมากับน้ำพริกเนาะ
เจ้า
กับลาบก็ได้หมายถึงว่าเขาก็บอกมีผักปลอดสารพิษกินอ่ะ แล้วก็ทยอยกินไปเรื่อยไง
เจ้า
ทีนี้มันก็จะเป็นการ ลดต้นทุนแล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ เป็นอาหารที่เราภูมิใจที่เราได้ สร้างมาขึ้นมาด้วยตัวเก่าเนาะ
แม่นเจ้า
แล้วก็มันเดี๋ยวโอ้กินนะล้ำกินเนี่ยสะดวกเนาะ
เจ้า
ล้างพ่องมาล้างพ่องฮะ
<laughs> ก็คือมั่นใจเพราะเราปลูกเองเนาะดูแลเองเราก็มีความสุขนะเจ้า
เออเราปลูกเอง มีความสุข
ตอนเรารดน้ำมันเราก็มีความสุขฮ้องเพลงไปเตยก็ได้เจ้า
ห้องเพลงมาเปิดก็ได้เปิดวิทยุก็มันฟัง
ใช่ <laughs> อ้าว
เออ
ก็เป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นช่วงที่เราได้มีเวลาพักผ่อนไปในตัว
พักผ่อน
ทำกิจกรรมอยู่ในบ้านนะเจ้า
นั่นแหละ
ประเดี๋ยวรัฐบาลเปิ้นก็บอกว่าอย่างเนาะทำงานจากบ้านเนาะ work from home ละอ่อนก็เรียนออนไลน์อะเจ้าเพราะนั้นเราก็มีเวลาอยู่กับลูกกับครอบครัว
นั่นแหละครับ
แต่ก่อนก็อู้กันตังอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวก็มีเวลาได้อู้กันกอดกันอู้กันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งก็มีความสุขนะเจ้าเป็น
นั่นแหละ
ความสุขที่แต้ๆบ่ต้องผ่านที่ไหลที่ไหลนั่นนะเจ้า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ภูมิปัญญาพ่ออุ้ยแม่มอนเพิ่งก็คือเฮาฮักเรื่องการเกษตรมาเมินละรวมถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและทุกพระองค์ก็ทรงหันความสำคัญเรื่องของการเกษตรแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮาก็มีองค์ความรู้นักแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเราทำงานแบบบูรณาการกันเลยทุกภาคส่วนนะจ๊ะถึงด้านพืชสัตว์ประมงทางด้านต่อไปอาจจะเชื่อมโยงทางด้านการตลาดเนี่ยนะจ๊ะต่อไปก็จะนอกจากมาซื้อที่ตลาดนัด แต่ละชุมชนแล้วต่อไปก็จะมีการขายแบบออนไลน์ของแต่ละชุมชนแต่ละวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจ้ะก็ถือว่าเราต้องปรับตัวกันในช่วงโควิด สิบเก้า กันที่มีการระบาดนะเจ้าผอ.มีอย่างเพิ่มเติมช่วงนี้เชิญเจ้า
ครับก็ ช่วงนี้ ปลูกผักแล้วก็อยู่บ้าน แล้วก็ มีของกินกิน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขอให้พี่น้อง เอ่อมีความสุขอยู่กับบ้านแล้วก็มีอาหารที่ปลอดภัยได้รับประทาน ทุกคู่ทุกคนครับแสงเทียนครับ
เจ้ายังมีเวลาแหมอยู่หรอผอเจ้า
เรายังมีเวลาเหมือนกัน
เจ้าก็ถือเรื่องถั่วเหลืองก็น่าสนใจนะเจ้าท่านผอเจ้า ที่ ที่เราสามารถจะเพิ่มผลผลิตแล้วก็เป็นพืชใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีแม่นกับเจ้าผอ
ถั่วเหลืองนี่ก็สามารถที่จะเอ่อประเด็นนี้วันที่เท่าไหร่แต่ยังสามารถที่จะปลูกได้อยู่ครับ
เจ้า
ปลูกได้อยู่เพื่อที่จะเอามาเป็นเอ่อบริโภคฝักสดก็ได้นะเนี่ย
อืมเจ้า
บริโภคฝักสดเป็นอายุประมาณเจ็ดสิบวันเนี่ย เป็นพืชบำรุงสุขภาพ แล้วก็ถ้าเราจะเก็บเป็นเม็ดนี่ก็คือถ้าปลูกช่วงนี้ก็จะได้เกี่ยวประมาณหลังสงกรานต์อะ
เจ้า
หลังสงกรานต์ก็ยังตันอยู่เราสามารถที่จะเอา เอ่อเมล็ด มาแปรรูปเป็นเอ่อบ่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองมัก เต้าเจี้ยว เอ่อเปิ้นเอาไว้อย่างว่าเต้าเจี้ยว ถั่วเน่าแคบ ถั่วเน่าเมอะ หรือว่า ซอส ที่ทำเองเนาะ ซอสจากถั่วเหลืองอะ หรือเอ่อทำเป็น บะเจ้มักก็คือน้ำนมถั่วเหลือง แล้วก็ เอ่อน้ำนมถั่วเหลืองหรือว่าเอา เอาไปเป็นถั่วเหลืองคั่วอย่างต่างๆนานาเนี่ยซึ่งก็เป็นอาหาร บำรุงสุขภาพบ่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อหัวใจ ผิวพรรณ แล้วก็ ป้องกันเรื่องของมะเร็งต่างๆนานาได้ แล้วก็เป็นโปรตีนเกษตรที่มีราคาถูก ให้กับพี่น้องที่ ปลูกหรือว่าพ่อแม่น้องที่ เวลาเอาไปขายเวลาในประเดี๋ยวนี้คือคนก็หันมานิยมอาหารเพื่อสุขภาพกันนักเนาะ
แม่นเจ้า
ในนั้นก็เฮากินพืชผักที่เฮาปลูกในครัวเรือนในชุมชนโดย ปลูกถั่วเหลืองโดยไว้ใช้ประโยชน์เขาก็ต้องไปหาหมอ โรคระบาดก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้ ในระดับหนึ่งเนาะ
แม่นเจ้า
เนาะครับผมครับ
เป็นโปรตีนราคาถูกแต่เนื้อสัตว์ได้เลยนะเจ้าถั่วเน่าถั่วเหลืองแล้วก็วันก่อนก็ได้รับการประสานงานจากทีมงานสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเพราะว่าเอ๊ะเราจะช่วยเกษตรกรให้
ครับผม
คือเปิ้นเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรกันจะได้เอนะเจ้าเปิ้นก็ประสานเกษตรกรคนเก่งเจ้าก็คือคุณแม่จำลองอยู่ที่บ้าน
ครับ
สันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน แบบเกษตรกรบ้านสันปะยางเปิ้นแปรรูปถั่วเหลือง
แม่นแม่น
จำหน่ายนะเจ้าเปิ้นมีกลุ่มเปิ้นเนี่ยประมาณสาวกว่าคนเนี่ยเนาะเปิ้นก็ได้รับมาตรฐานอย.เรียบร้อยละสาธารณสุขเปิ้นก็ไปให้เปิ้นมีถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นเอเจ้าพอ
ครับ
แล้วก็แป้งเต้าเจี้ยวเนาะแป้งอันมิโซะเป็นอาหารคล้ายๆของญี่ปุ่นนะเจ้าพอ อ่าแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์นักที่ได้รับมาตรฐานเปิ้นก็จะมีคนมารับซื้อจิวตี้บางทีก็เอาไปนั่งกาดกันเอียเจ้าในกลุ่มของเปิ้นอันนี้ก็ได้รับมาตรฐานต่างๆกระบวนการผลิตก็ได้รับมาตรฐานตัวของอย.สาธารณสุขก็เข้าไปดูในพื้นที่เป็นการเพิ่มมูลค่าของถั่วเหลืองซึ่งเป็นพืชที่คนในชุมชนเปิ้นปลูกกันเนี่ยเจ้าเป็นถั่วเหลืองอินทรีย์
แม่น
แล้วก็เอามาต่อยอดเป็นแปรรูปเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรนะเจ้า
ครับ
ซึ่งทางท่านเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ท่านเขมวรรณดวงจันทร์นะเพิ่นก็มอบคุณธนเดชวงเขียวเจ้าหน้าที่เปิ้นประสานงานต่อไปแต่ละเดือนก็จะมีทีมงานของเคหกิจเกษตรแต่ก่อนว่าห้องเคหกิจเกษตรเนาะเดี๋ยวเปิ้นฮ้องว่านักวิชาการเกษตรไปอาจจะ
ครับ แม่นแล้วครับ อ๋อครับผมครับ
ก็จะมาชวนท่านผู้ฟังเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรคือมัน อ่านอย่างน้อยเอาไว้กินเนาะเหลือก็เอาไว้ ขายอยากจะเป็นรายได้เสริมสำหรับคนในชุมชนเฮาคือมีรายได้ดีขึ้นอาจารย์ผอเจ้า
อู้ต่อแหมน้อยเดียว เรื่องมิโซะ ว่าไม่ต้องกินกับเต้าหู้อ่อนเนาะ
เจ้า
เต้าหู้อ่อนแล้วก็มาต้มมาตะกัน ต้มต้มไปตะกันแล้วก็เอาน้ำน้ำฮ้อนใส่ แล้วก็เอาต้นหอมผักชีใส่ก็กินได้ละอ่าแต่นานเจ้าครับผมครับ
อืมเจ้า
ครับ
ก็น่าสนใจเนาะหันว่าอันคนญี่ปุ่น เปิ้นก็กินกันเอ็เนาะมันก็คล้ายๆคล้ายๆกับอะอย่างมิโซะเนี่ยมันก็เหมือนกับถั่วเน่ามักเอเนาะแต่ว่ามักเมินน้อยเอล่ะมีกระบวนการผลิตซึ่งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ของทีมงานแม่จำลองเปิ้นก็ไปเรียนรู้กับคนญี่ปุ่นโดยตรงแล้วก็มาทำ
แบบนี้แหละครับเป็นน้ำซุป ครับ ครับ
แล้วก็ตลาดก็คือมีคนญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็มารับซื้อเอาไปอะเจ้าก็มี รายได้ที่ดีแล้วก็ราคาก็ใช้ได้เจ้าพอเจ้า
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรโดยเฉพาะถั่วเหลืองเป็นพืชท้องถิ่นบ้านเฮาเฮาก็เพิ่มมูลค่าสินค้าได้ตลาดก็มีรองรับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานได้รับอย.เรียบร้อยละสินค้าของกลุ่มเปิ้ลโดยเฉพาะเต้าเจี้ยวแล้วก็แฮมหลายผลิตภัณฑ์นะเจ้าถั่วเน่าแคปและแฮมหลายอย่าง ก็เป็นทางเลือกแต่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองก็ลองไปที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นะเจ้าไปอยู่เยื้องกับเทศบาลเมืองแม่โจ้เฮาที่ท่านผอ.สุทัศน์ปิ่นตาเสนเป็นผู้อำนวยการเก่าตอนนี้ทีมงานของท่านผอ.อ้อยทินรักษาการอยู่นะเจ้า
ครับ
ก็มีอาจารย์คุ้นเนาะ
ครับ
อาจารย์หทัยรัตน์เคหาเพื่อก็จะเก่งเรื่องการแปรรูปถั่วเหลืองถ้ามีโอกาสเราก็ มาขอความรู้กับเปิ้ลก็ได้โดยเฉพาะป้าโอ้ยแม่มอนกลุ่มแม่บ้านยุวเกษตรกรนะเจ้าอยากจะมีรายได้เสริมก็ลองปรึกษาทีมงานเปิ้ลโทรศัพท์ก็ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรอยู่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แต่ถ้าติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปิ่นตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่และท่านก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่โทรศัพท์ท่านผอ.ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า เจ้าผอ.มีอย่างสรุปช่วงท้ายน้อยเจ้า
ครับก็ ใน ช่วงท้ายนี้ก็ขอให้ พี่น้องครอบครัวมก.หรือว่าผู้ฟังที่ฟังวิทยุสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่าน ได้มีความสุขในการที่จะ สร้างผลผลิต การเกษตร ที่ว่าเป็นพืชผักพืชผักสวนครัวต่างๆ ให้ไว้ใจไว้กินในครัวเรือนหรือว่าเรือก็จำหน่ายให้กับ พี่น้องที่อยู่ ในชุมชนของเราก็เป็นรายได้เสริมแล้วก็จะได้มี ความสุขทาง กายแล้วก็มีอาหารกินที่ปลอดภัยได้โดยครับผมครับ
เจ้าแล้วก็ส่วนเกษตรทางรอดของท่านผอ.สุทัศน์ปินตันเสนก็ยังยังมีอยู่นะเจ้าผอ.เนาะ
นั่นแหละจะเจิญจนเสียงเทียนไปทำสักกุ๊บสักวันนะ
เฮาก็
ช่วงนี้กำลังพักการไอ้อย่างก็พักออกพักไอ้กระลำ
<laughs> อ้าว
ปนบรอกโคลีกะที่แถวที่เป็นปลูกนะครับผมครับ
เจ้า อ๋อเจ้าจะให้ไปหั่นผักเหือดอายุร้อยปีที่สวน
โอ้
เกษตรทางรอดที่ท่านผอสุทัศน์วินตเสนอยู่แถวตำบลแม่แฝกอีกอะเจ้าผอ
นั่นน่ะ ปนห้องว่าแยกหนองประจับอ่ะ
บ้านหนองบะจับ
บ้านหนองประจับก่อนถึงสี่แยกแม่มาลัยสักประมาณห้าร้อยเมตรขวามือครับ
เจ้า
มีมีบ้านต้นไม้มีสถานที่ ดูสวนผักโอ้หลากหลายผักนักขนาดในช่วงนี้ครับ
เจ้าเจ้า ใกล้ๆบ้านป้อเขียวอะนะเจ้าเนาะ
ในบ้านบ้าน
ตามนะเจ้า
ครับ
ส่วนเกษตรทางรอดก็มีหลากหลายนะเจ้าเป็นการอนุรักษ์พืชท้องถิ่นเอาไว้โดยให้หันผักเหือดอายุร้อยปีแล้วไปพอเป็นบนห้องลองข้าวเนาะเก่าๆอย่างนะเจ้า
ข้าวโบราณร้อย
ข้าวโบราณ
ร้อยปีเหมือนกันเกือบร้อยปี
โอ้โห ก็ไปที่สวนเกษตรทางรอดนะลองติดต่อท่านผอสุทัศน์ปินตาเสนศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้าวันนี้เวลาเสี่ยงเห็นละบทความเกษตรทางอากาศขอบคุณท่านผอสุทัศน์ปินตาเสนข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรกู้วันติดเตี้ยงเกิงจนถึงบ่ายโมง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมานะเจ้าวันอาทิตย์หน้าปะกันได้สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าผอเจ้า
ครับสวัสดีครับ